สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ อี พี ที่ สาม ตอนพัฒนานะคะ วันนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมไปชมการเปลี่ยนแปลงของชุมชนบ้านเหล่าตำแย หลังจากที่ได้มีการนำแนวปฏิบัติงานของโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าชุมชนได้นำเข้ามาใช้เนี่ยได้ไปถึงไหนกันแล้วบ้าง ท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่ชุมชนบ้านเหล่าตำแยได้รับความรู้ ทักษะ และความเข้าใจจากโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะมาดูถึงความสำเร็จของหมู่บ้านที่ได้นำแนวทางการปฏิบัติงานมาใช้ในชุมชนกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่จุดศูนย์รวมของหมู่บ้านแล้วนะคะ จุดตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ชาวบ้านนะคะ จะรวบรวมผักที่เหลือกินเหลือใช้นะคะ มาจำหน่ายตรงนี้นะคะ
กับบ้านเราตำแยนะครับหมู่หกได้ นำโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ มา ให้พี่น้องบ้านเราตำแยและชุมชนนะครับ ปลูกผักนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นความสำเร็จใน ชุมชนนะครับ ถือว่าขยายผลนะครับจากผู้นำจาก บ้านหนึ่งก็ไปต่ออีกบ้านหนึ่งนะครับ ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ควบคุม ทั้งหมู่บ้านแล้วครับ
ค่ะนี่ก็เป็นผลผลิตที่เหลือจากแจกพี่แจกน้องแล้วก็ได้มาขายในชุมชนค่ะตาตามปกติก็ซื้ออยู่บ้านเฮานี่ราคาถูกแล้วก็บ่อันตรายค่ะ
นอกจากการปลูกพืชผักสวนครัวแล้ว ชาวบ้านยังมีการเลี้ยงสัตว์ยังชีพ และมีการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน เพื่อนำขยะไปขาย แปลงเป็นเงินออม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ และยังมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยการนำขยะเปียกมาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ ทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมี เพื่อเป็นการลดรายจ่าย และสร้างความปลอดภัยแก่ผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมต่างๆภายในชุมชน ก็จะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำกิจกรรมร่วมกันภายในชุมชน เพื่อสร้างความสามัคคี และทำให้ชุมชนเป็นชุมชนที่น่าอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ